Mother of pearl!
เจ็ดความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องลูก้าที่คุณอาจจะยังไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroomdolls Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดเผย เจ็ด ความลับที่ซ่อนอยู่ในเรื่องลูก้ากันค่ะ คำเตือนคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาบางส่วนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Ah, yes.
ที่มาของคุณลุงอูโก้แม้จะออกมาแค่ซีนเดียว แต่หลายคนคงจำคุณลุงอูโก้ sea monster จากใต้ทะเลท้องลึกคนนี้ได้ ในฉากที่แม่ของลูก้าจับได้ว่าเขาเนี่ยแอบขึ้นไปบนบกมา และอยากจะฝากเขาไว้กับคุณลุงอูโก้เพื่อจะให้ห่างไกลจากคนบนบกให้ได้มากที่สุด หน้าตาที่ดูน่าประหลาด และน่ากลัวของคุณลุงอูโก้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นปลาที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะคะ ปลาชนิดนี้เรียกว่าปลา angler ค่ะ ซึ่งปลานี้มีมากกว่า สองร้อย ชนิด และอาศัยอยู่ในน้ำลึกมากกว่า สองร้อย เมตร มีลักษณะหัวใหญ่ ฟันคม ลำตัวมีสีเทาเข้มจนถึงสีน้ำตาลเข้ม ที่บริเวณส่วนหัวเหนือปาก จะมีชิ้นส่วนของกระดูกสันหลังยื่นออกมาเหมือนเบ็ดตกปลา เรียกส่วนนี้ว่าเอสกา นอกจากนี้ปลายเบ็ดสามารถเรืองแสงได้ด้วยแบคทีเรียที่ชื่อว่า Vibrio fischeri ใช้ในการล่อเหยื่อให้ติดกับดักค่ะ เมื่อเหยื่อว่ายน้ำมาใกล้ๆ ก็จะกินเหยื่อเป็นอาหารทันที ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ angler ซึ่งหมายถึงคนตกปลานั่นเองค่ะ ปลาตัวนี้ไม่ได้ปรากฏในหนังนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ แต่เจ้าปลา angler เนี่ยเคยอยู่ในเรื่อง Finding Nemo มาก่อนด้วยค่ะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ร่มสีน้ำเงินของอาเบโต ในระหว่างแข่งขันโปโตโรโซคัพในช่วงสุดท้ายที่เป็นการขี่จักรยานและฝนก็ดันตกลงมา ทำให้ลูกาที่กำลังขึ้นนำอยู่ ต้องหาที่หลบฝนไม่งั้นตัวเองจะกลายเป็น sea monster ได้ ในฉากนี้นะคะเราจะได้เห็นอาเบโตที่มาช่วยลูกาพร้อมกับร่มคันยักษ์ใหญ่สีฟ้า ซึ่งเราก็จะเห็นคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ถือร่มเหมือนกัน แต่ไม่มีใครเป็นสีน้ำเงินเด่นสะดุดตาเหมือนของอาเบโตเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีที่มาค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือสีน้ำเงินเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่น้ำทะเลที่เป็นที่อยู่ของเหล่า sea monster เท่านั้น แต่มันยังมีการเชื่อมโยงถึงหนังอีกเรื่องหนึ่งของพิกซ่าค่ะ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ The Blue Umbrella ที่เป็นหนังสั้นที่ฉายแปะหน้าหนังเรื่อง Monster University ในปี สองพันสิบสาม นั่นเองค่ะ The Blue Umbrella เป็นการ์ตูนสั้นที่มีความยาว แปด นาทีค่ะ เป็นเรื่องราวในวันที่ฝนตกหนักวันหนึ่ง พอหนุ่มร่มสีน้ำเงินที่แตกต่างจากคนอื่น เขาเนี่ยหันไปสบตากับร่มสาวสีแดงอีกคันค่ะ แล้วพ่อหนุ่มร่มสีน้ำเงินก็ตกหลุมรักเธอคนนั้นทันที อือหือ ถึงแม้ในเรื่องลูกา เจ้าร่มสีน้ำเงินคันนี้จะไม่มีหน้าตา แต่ก็สื่อให้เห็นถึงมิตรภาพที่อาเบโตมีให้กับลูก้าได้ดีมากๆเลยค่ะ รถ Pixar Planet ใครที่เป็นแฟน Toy Story ก็คงจะคุ้นๆกับเจ้ารถขายพิซซ่า Pizza Planet คันนี้กันดีอยู่แล้ว แถมเจ้ารถคันนี้ยังถูกซ่อนไว้แบบเนียนๆในแทบจะทุกเรื่องของพิกซ่าเลยก็ว่าได้ค่ะ และในเรื่องลูก้าเองแม้จะถูกแปลงโฉมให้เข้ากับสไตล์อิตาเลียน มีการเปลี่ยนจากรถบรรทุกให้กลายเป็นรถสามล้อของอิตาเลียนแทน เราจะได้เห็นแวบๆในฉากแข่งจักรยาน และที่การันตีได้ว่าเป็นรถ Pixar Planet ก็ตรงจรวดด้านบนที่ถอดแบบออกมาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนั่นเองค่ะ Pixar Ball ถ้ามีรถ Pixar Planet แล้วจะขาดลูกบอลพิซซ่าเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ Pixar Ball ลูกบอลสีเหลืองคาดสีฟ้าและมีรูปดาวอยู่ตรงกลาง เราจะได้เห็นลูกบอลนี้ครั้งแรกในเรื่อง Luxo Junior ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งเจ้าลูกบอลนี้เองก็ซ่อนไว้แบบเนียนๆ ในช่วงตอนท้ายของเรื่องที่ลูก้ากำลังปั่นจักรยาน จะมีมุมกล้องถูกปรับให้เป็นมุมสูง ให้เราได้เห็นตึกและบรรยากาศอีกแบบ แต่ที่เราไม่ทันสังเกตก็คือเจ้า Pixar Ball นี้นะคะ แอบแบบเนียนๆอยู่บนหลังคานั่นเองค่ะ ไหนใครตาดีที่เห็นแล้วแบบไม่ต้องกดปุ่ม pause มาก พิมพ์คอมเมนต์รายงานตัวด่วนเลย แรงบันดาลใจจากเรื่อง Porco Rosso
飛ばねえ豚はただの豚。
Porco Rosso เป็นภาษาอิตาเลียนมีความหมายว่าเจ้าหมูสีแดง ออกฉายที่ญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นผลงานลำดับที่ หก ของสตูดิโอจิบลิและเป็นฝีมือการสร้างของฮายาโอะมิยาสกิ ต้องบอกว่าผู้กำกับเรื่องลูก้า ซึ่งก็คือคุณเอนริโก คาซาโรซาเนี่ย เขาชอบสไตล์ของคุณมิยากิมากนะคะ จนทำให้บางส่วนในเรื่องลูก้าได้แรงบันดาลใจมาจากพอโคโรโซนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตัวร้ายในเรื่องนี้ที่ชื่อว่าเอโคเล่นั้นนะคะ เป็นคนอีโก้และหลงตัวเองมาก ซึ่งลูก้าก็มีความเหมือนกับพอโคโรโซที่ต้องต่อสู้กับวายร้ายที่เป็นคนอีโก้หลงตัวเองเหมือนกันนั่นเองค่ะ รหัสลับ เอ หนึ่งหนึ่งสาม ของ Pixar ซึ่งเลขนี้มาจากป้ายหน้าห้องเรียน เอ หนึ่งหนึ่งสาม ของสถาบัน California Institute of Arts ซึ่งก่อตั้งโดยคุณวอลต์ ดิสนีย์ค่ะ ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความฝันของแอนิเมเตอร์หลายๆคน โดยแบรดเบิร์ดผู้กำกับคนสำคัญของ Pixar เป็นผู้ริเริ่มซ่อนเลข เอ หนึ่งหนึ่งสาม ไว้ในแอนิเมชันทีวีซีรีส์เรื่อง Amazing Stories เป็นเรื่องแรก และในเรื่องของลูก้าเอง รหัสลับ เอ หนึ่งหนึ่งสาม นั้นปรากฏอยู่ในตั๋วรถไฟไปเจนีวาที่อัลเบโต ยื่นให้กับลูก้าในตอนท้ายเรื่องนั่นเองค่ะ และรถไฟที่ลูก้ากับจูเลียขึ้นนั้น ก็มีเลข เก้าสี่หกศูนย์แปด ปรากฏอยู่บนหัวขบวนรถไฟ ซึ่งเลขนี้ก็คือรหัสไปรษณีย์ของสำนักงานใหญ่ของพิกซ่าที่เอมิลี่วิลล์นั่นเองค่ะ ของที่เกี่ยวกับดิสนีย์ในห้องนอนของจูเลีย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโดนัลด์ดักที่นั่งอยู่บนพื้นหน้าเตียงของจูเลีย หนังสือและตุ๊กตาหุ่นไม้จากพินอคคิโอ และแผ่นเสียงของนิโคโลพิเทรา หรือที่เรารู้จักเขาว่านิกพิเทราที่โด่งดังจากการร้องเพลงสไตล์ฟอร์เซสโตซึ่งภาษาละตินแปลว่าปลอม เขานั้นนะคะใช้เสียงอันไพเราะของเขาร้องในท่อนของจัสมินในเพลง A Whole New World จนโด่งดังนั่นเองค่ะ และด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นหนุ่มอิตาลี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พิกซ่าจะแอบเอาชื่อของเขาเนี่ยเนียนๆใส่ไว้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งช็อตที่เหมือนจะยกพินอคคิโอมาทั้งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหุ่นไม้พินอคคิโอ สุนัขจิ้งจอกฮอร์เนสจอน และแมวจีเนียน อยู่กันครบเซตเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ เจ็ด ความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องลูก้าที่คุณอาจจะยังไม่รู้ที่ Bedroomdolls นำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ อี พี นี้นะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่ Bedroomdolls เอามาฝากกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย